แมทธิว
แมทธิวดูสิ
แมทธ
ดูกล้องสิ
ิว อ้วน ใส่ชุดหยังนี่ มีโบนำบ่นี่ เอ๊ะมีโบนำบ่ มีโบนำบ่ ไปใช
ตีว่าโบ้แมทธิวเต็มอยู่เนี่ย
พอเรียนกลับมาบ่เห็นอยู่บ้านพ่อดึงว่าขึ้นรถไปมุกเลย พ่อสิได้ไปหาเมียใหม่ เนาะเออหาเมียใหม่ ล็อกบ้านก๊อบแก๊บเลย ไปใช้มาลูก ไปแดนเหรอ
ไม่หลอก
อือ
ไม่หลอกมาแล้ว
ใช้มีหีหรือมีหำนะ <laughs> เฮ้ยสุดอย่างน้อยเนาะ สุดอย่างไง เอาเก็บไปให้เมียมึงเบิ่งเด้อวิดีโอนี่เด้อพ่อจะไปลง YouTube เด้อ เด้อ
เปิดดูสิหีหรืออะไร
อืม
ดูสิ
ให้เบิ่งเนี่ย
เปิดดูสินี่ดีดูสิ
บักลาทับแขนพ่อบ่บักลาคือไห้เมื่อคืน นี่ อุ้ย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 บดินอุ้ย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  อุ้ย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  เท่หน่อย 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 ให้พ่ออุ้มแน่ ผู้ใดสิถ่ายให้ ผู้ใดสิถ่ายให้
ให้ฉันจะถ่ายภาพให้
อ่า นี่ อืมแม่งพอสิบิดหูดังให้ เดียใจอะ เขาเขียนไปเล่นใจมาครับ
ลั่นค่ะ
อืม มีไผหยอกอยู่บ่
อืม
แค่นี้แหละ